เฮ้ย มิวนิค เฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้เลยมิวนิคมิวนิคอยากให้พี่แต่งพี่ก็จะแต่ง เอาใหม่ ชอบสีผม thank you ปอมทำให้ ปอมทั้งตัดทั้งทำสีให้หมดเลยนะทุกคน ทุกคนชอบผมเจนไหม ผมเจนก็ปอมตัดให้เหมือนกัน ฮ่าฮ่ามันดูไม่ค่อยออกใช่ไหมตอนแรก มันมาดูออกตอนที่สระผมแล้วมันหลุดนี่แหละ ชุดนี้คือชุดตั้งแต่ <laughs> พอถ่ายรูปแค่ครึ่งบนไง ครึ่งล่างไม่เห็นก็เลยใส่กางเกงปกติ ฮ่า ก็คือชุดเนี้ยตั้งแต่ยังไม่เข้า บี เอ็น เค เลย ทุกคนน่าจะเคยเห็นมาบ้าง แล้วก็อ้วนขึ้นมากเลยตอนนี้ ฮ่าฮ่าแก้มใหญ่มาก แต่ว่าไม่สน <laughs> สนนิดนึงเดี๋ยวค่อยลด จะพาไปดู นมบีบีนะ <laughs> หนีเลย <laughs> อยากดูพุงบีบี ดูพุงเจ๊เจ๊ไปก่อนค่ะ แฮ่ อยากเห็นเสื้อมันเกิดแล้วให้ว่าเอ้ยนี่ เอาให้ดู แต่ว่ายังไม่เสร็จ เพิ่มมาเยอะเลย เห็นไหม นออันเนี้ยมันไม่ใช่ ไม่ใช่แบคทีเรียหรืออะไรนะ มันคือ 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 มันคือดอกไม้ประจำเดือนเกิดหนู ดอกเบญจมาศ แต่ว่าพอแบบวาดเฉยๆแล้วมันดูโล่งก็เลยลงสีดำ แต่ว่ามันออกมาเหมือนแบคทีเรีย ออกมาแล้วมันเหมือนแบบก้อนแบคทีเรียในในอังปังแมนอะเคยดูปะเหมือนก้อนแบคทีเรียในอังปังแมนอะมันใช่ก้อนแบคทีเรียปะวะ หรือเชื้อราหรืออะไรสักอย่างในอังปังแมนอะก็เลยแบบ เอ๊ะเอาไงดี หรือเราต้องลงสีที่รองเท้าด้วยมันจะได้เนียนขึ้นไปหน่อย เพราะไม่งั้นมันแปลกๆนิดนึง แต่ว่าก็ก็เหมือนจะชอบแล้ว ตรงนี้จะวาดแบบ โน้ตดนตรีอะไรประมาณนี้ หรือว่าวาดเลยดีกะจะทำเป็น feel ประมาณนี้ที่แบบเป็นโน้ตดนตรีเกี่ยวกับดนตรี แต่ว่า มันยังดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เนี่ย มีคนบอกไม่ชอบด้วย นายออกจากไลฟ์เราไปเลย <laughs> อยากเล่น คือจริงๆ หนูอะกำลังจะรอพี่ชายด้วยการเล่นกีตาร์ไปเรื่อยๆ ก็เลยเอ้ยไลฟ์แล้วกัน อยากฟังเพลงอะไรไหมเพื่อนๆ เพิ่งอกหักค่ะ มา พี่จะดามใจหนูเอง อยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว ฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อย เล่นไงอย่าลืมไม่พักนาน มีอาการไหนอีกไหมคะ มีอาการไหนที่อยากบอก เดี๋ยวจะร้อง เดี๋ยวจะตอบตอบคำถามนั้นเป็นเพลงงอ เพื่อนไม่รักแต่แอบรักเพื่อน ถ้าไม่แฟนก็ยัง เคยคิดไม่อยากแอบคิดก็ สมควรเจ็บ อาการ shipper กำเริบ ถ้าเรื่อง ship นี่ก็ให้นี่ให้ค่ะ อย่ามาโนอย่ามาโนท่องนะโมไว้เลย <laughs> อย่ามาโน อย่ามาโนนะครับทุกคน ล้อเล่นมโนไปเถอะ คือตอนแรกอะ มีมีแต่งไว้ประมาณ แต่รู้สึกไม่ค่อยชอบก็เลย สมมุตินะ ที่เคยแต่งไว้ ท้องฟ้า มีเมฆอยู่ก้อนหนึ่ง ลอยตามฉันมา ดวงดาว ช่วยฟังฉัน ที แค่สักวินาที นะ รู้สึกไม่ค่อยชอบ ก็เลย กำลังหาอยู่ว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรดี นอกจากเรื่องนี้ ชื่อเพลงฝนตกแล้ว จริงๆชื่อเพลงมันอะคือชื่อว่าฝนตกในใจ ตั้งแต่ช่วงที่เรียนของไลล่าที่ต้องเรียนร้องเพลงที่บ้าน ใช่ แล้วมันอึมครึมช่วงนั้นอะพี่เนยเรียนก่อนหนู ตอนนั้น แล้วแบบมันไม่ มันไม่ได้เศร้าไม่ได้นะ แต่มันแค่อึนๆแบบครึมๆเฉยๆอะไรเงี้ย เออ แล้วพี่เนยก็แบบบอกว่า บอกคุยกับครูอะไรเงี้ย แล้วครูก็มาบอกว่า เออ รู้สึกเหมือนพี่เนยเลยอะไรเงี้ย ฟีลเหมือนแบบฝนตกในใจอะ รู้สึกเหมือนฝนตกในใจ คือมันไม่ได้อะไรนะ แต่ก็เหมือนแบบครึมๆเฉยๆอะไรเงี้ย แล้วครูบอกว่า เนี่ยลองเอาไปแต่งเพลงสิอะไรเงี้ย ก็คือหลายหลายปีมากแล้วนะ ฝนตกในใจ หรือแค่อ่อนไหวเพียงชั่วคราว แต่งเพลงให้มิวนิกหน่อย แต่งเพลงให้มิวนิก ยากอะ <laughs> เฮ้ย มิวนิก <laughs> เฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่นะ <laughs> เฮ้ย แอบซุ่มอยู่เหรอ เราแอบซุ่มอยู่เหรอ ได้เลยมิวนิก มิวนิก อยากให้พี่แต่งพี่ก็จะแต่ง อยากได้ feel ไหนมิวนิก เฮ้ย ว่าไป ว่าไป เปล่าค่ะ เข้ามาตอนที่บอกแต่งเพลงเป๊ะ อ๋อ เป๊ะเลย ว่าสั้น อะเก็บทรงอะไม่ค่อยอยู่ มีคอร์ดที่คิดไว้เหมือนกัน แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงเนื้อ เป็นคอร์ดนี้ เอาใหม่ เดี๋ยว หาเนื้อลงก่อน นั่นแหละ อาจจะเป็น อาจจะสงวนคอร์ดนี้ไว้ให้ องค์หญิง คอร์ดสดใสมาก ไปแล้วบ๊ายบาย ไปถ่ายรูปแหละ ฮ่าฮ่า ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน